เห็ดระโงกสามดอกเลยครับ บ่แม่นสามดอกดอก สองไข่กับอีกดอกตูมดอกหนึ่ง นี่ครับ ป๊าด ส่ำกำปั้นเด็กน้อยพุ้นเด้อครับนี่ พุ้นนะครับ เห็ดระโงกกะพอได้อยู่เนาะครับ พอได้แกงอยู่ครับ กะถือว่าโอเคอยู่ล่ะครับ ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ เข้าป่าเก็บเห็ดเนาะครับ มื้อนี้กะมาป่าหม่องเก่าเนาะครับ ป่าหม่องเก่านี่ก็คือว่าบ่แม่นป่าประจำเด้ครับ ถ้าป่าประจำอะ ส่วนหลายมันจะออกแต่เห็ดตะไคเนาะครับ แต่ว่าป่านี้อะ มันจะมีเห็ดระโงกนำครับ เดี๋ยวกะมาป่านี้อยู่เนาะครับ ครับ เดี๋ยวมาไปเบิ่งนำกันเนาะครับ ว่ามันจะมีเห็ดระโงกบ่เนาะครับ นี่แหละครับ สิพาปีนภูเขาคือเก่าเนาะครับ มา มาครับ มาเก็บเห็ดนำกันเด้อครับ ดอกแรกครับ เห็ดแดงครับ ดอกน้อยๆ ซะล่ะ หม่องนี้กะมีขี้งัวขี้ควายอยู่เด้ครับ ไทบ้านเขาเจ้าเอางัวเอาควายมาเลี้ยงอยู่ในนี่เนาะครับ ในป่านี่ พุ้นนะครับ โอ้ย ดอกมันเน่าครับ เห็ดดิน ถืกฝน เมื่อคืนนี่ฝนตกเด้นี่ครับ เบิ่งทรงแล้ว เพราะว่าอยู่ทางในเมืองอะ มันบ่ตกเด้ครับ มาป่านี่แสดงว่าป่ามันชื้น มันเปียกนี่ก็แสดงว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกครับ เห็ดดินครับ ดอกน้อยๆ ซะล่ะ เห็ดตะไคครับ ออกอยู่กลางเดิ่นเลยครับนี่ เห็ดนาแลครับ เพิ่งจะออกเด้นี่ครับ นี่หมู่หนึ่งมีสามดอก หักเอาเลย เห็ดตะไคครับ โอ้ ขามันเน่าตัวนี้ ถืกอิหยังจ่อบุนี่ครับ แต่ว่าดอกมันเอาได้อยู่เด้ครับ นี่มีฮอดกีน้อยมัน แต่ว่าบ่เอาครับ ปล่อยมันไว้นี่ละ พุ้นครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกตูมคือกันนี่ พ้อแล้วครับ เห็ดระโงกสองดอกเลยครับนี่ แต่ว่า โอ้ ขามันสิอยากเน่าแล้วเด้นี่ครับนี่ แต่ว่าก็เอาได้อยู่ครับ นี่ครับ ดอกมันยังดีๆ อยู่ มันถืกฝนเมื่อคืนตัวนี้ พ้อแล้วครับ สามดอกเลยครับนี่ เห็ดระโงกขาว เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนเนาะครับ กำลังเป็นไข่งามๆ ครับนี่ พุ้นนะครับ ดอกบักใหญ่เลยครับนี่ ป๊าด ส่ำกำปั้นเด็กน้อยพุ้นเด้อครับนี่ พุ้นนะครับ เห็ดระโงกเฒ่าครับ เหง้าขามันเอาบ่ได้แล้วครับ มันสิเปื่อยแล้ว แต่ว่าดอกมันได้อยู่เด้ครับนี่ เห็ดตะไคครับ ดอกตูมหน้าแตกๆ ซะละนี่ บรรยากาศเทิงภูเทิงดอยครับ พู้นครับ เหลียวไปเห็นอันภูเขาอีกลูกหนึ่งเนาะครับ ก็แสดงว่าผมขึ้นมาสูงอยู่เด้ครับนี่ พู้นครับ เห็ดระโงกสองดอกครับ ดอกบาน ออกเฮียงกันเลยครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตวางดีๆก่อนเด้อครับ มันชันครับช่วงนี้ หม่องนี้ ได้พอแกงแล้วล่ะครับนี่ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิย่างลงไปแล้วเนาะครับ ป๊าดครับ เห็ดตะไคดอกบักใหญ่ครับ พู้นน่ะ โอ้ ตาสะออนเนาะครับ เบิ่งแหน่ คันแม่นบานก็ดอกใหญ่เด้อครับนี่ นี่ครับ ดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยมัน อยู่อันซอกหินครับ มือไงเอาเลย พู้นครับ เหลียวไปเห็ดตะไคดอกบานออกอยู่อันข้างโพนครับ พู้น ออกอยู่กลางเดิ่นเลยครับ โอ้ย ดอกเน่าก็มีครับ เสียดายดอกเน่า นี่ครับ ดอกนี้มันเน่าแล้วครับ เห็ดตะไคดอกงามๆเลยครับนี่ มีสองดอก นี่ครับดอกตูม เห็ดเผิ้งครับ บ่รู้ว่าเห็ดเผิ้งอิหยังเนาะครับนี่ แต่ก็คล้ายๆกับเห็ดเผิ้งขมอยู่ แต่ว่าก็บ่น่าจะแม่นเห็ดเผิ้งขมดอกครับนี่ คันตระกูลเห็ดเผิ้งนี่คือกินได้เนาะครับ เห็ดตะไคครับ มีฮอดเห็ดหน้าแหล่เด้ครับหม่องนี้ ดอกนี้บ่งามดอกเห็ดไคก็ได้ นี่ครับ เห็ดหน้าแหล่สองดอกเรียงกันครับ นี่ครับดอกตูมมันครับ เหมือนจะมีดอกเดียว โอ้ หลุดมือ เห็ดตะไคดอกตูมครับ โอ้ ตัดก็บ่ถืกตีนเห็ดครับ บ่เป็นหยัง เห็ดเผิ้งสาดครับ หม่องนี้มีดอกเดียวนี่ ดอกตูมกำลังงามๆครับนี่ ครับ ผมกะจะกลับแล้วเนาะครับ เพราะว่ามันกะสายแล้วครับ ฮ้อนแดด เห็ดระโงกกะพอได้อยู่เนาะครับ พอได้แกงอยู่ครับ กะถือว่าโอเคอยู่ล่ะครับ ส่ำนี้ครับ เห็ดตะไคก็ได้ เห็ดดิน เห็ดหน้าแหล่ ได้อย่างละนิดละหน่อย พอได้แกงเนาะครับ ครับ จั่งใดผมกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปเก็บเห็ดเนาะครับ กะจะเก็บเห็ดให้พี่น้องได้รับชมกันอยู่เรื่อยๆเนาะครับ เดี๋ยวผมขอโตกลับก่อนนะครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมกะขอขอบคุณครับ